จนบ่มีบ่อนจอดรถเนาะ หลายโพด
รถหลายได้
<laughs> โดย ไผวะ อีจ่อย โอ้ย จ่อย
สบายดีพี่น้อง อีดาวก็บอกอีจะเห็นขี่เข้ามานี่อยู่
กูหากะลงจากรถ
โอ้ย
มันกะไปในงานนี่แหละ เออ ฝากในนี่แหละ เข้าไปโลด โอ้ย
มีพัดลมขายบ่
ขอแอร์เลยดีกว่า
เด้ หมวกนี่เขาเจ้ามีขายอยู่นี่ นี่เอื้อย สุด สุดแรงแรงฤทธิ์
ปี๊บ สะปะแดดแท้ ใส่ละอีแม่เด้
แว่นตามึงบักหลาย
ๆ แว่นตาอยู่รถคันนั้น
แม่นี่
ใส่หุ่น แม่ เอานะใส่จอกบาดนี่
อย่าไปเจิดไปเจอแล้ว เดี๋ยวตำรวจสิจับ
มากับไผอีก
มากับหมู่
หุ่นไปขอเงินนำแม่ใหญ่พู้น แดดวะ สิเมือแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวสิอยู่ตากแดดนำกันเมือแล้ว
ผู้สิเมือก็มีเด้เดี๋ยวนี้นะ สรุปแล้วนะ มันฮ้อน
แล้วก็เมือแล้วมันแดด ไฟ
ขายดี ขายดี สายละบักหน่อยนะ
ใส่เขาลงพุ้นบ่
อันนี้มันสไลเดอร์บ่แม่นบ่
นี่ อันนี้เขาเจ้าโซนเขาเจ้าขายอาหารทะเลนะเบิ่งดู
ใช่
ปูปลากุ้งหอย
อ๋อ อันนี้มันอาหารทะเล น้ำเต้าปูปลามีครบ โอ้ย
มันฮ้อน
โพดโพ คนหลายพี่น้องเอ้ย
มันคือถืกจังหวัด
นะ
ปลาหมึกไม้ละ 10 บาท
ไม้เท่าใดวะ เนาะ ได้อยู่เงินนะ ปะ มีเงินแล้วปานใด โอ้ ตาย น้องอย่าพาไป ใช่ปะ เงินอยู่ไส อันนี้นี่ อีแม่ปะคือไปเข้าเต็นท์เขาเจ้าบาดนี้ โอ้ จะแม่นซาดเด้ ใส่เฮาสิ แม่ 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 อีแม่คนคือมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้แม่ บั้งไฟกะหลาย แม่ ให้บักอีทกินอีกแม่ ให้มันกินอีก มันสิเซาเย็นนะ นั่น ค่ายบั้งไฟดอกบัวเขียวนำโชค อ๋อ ตัวขากะเลย โอ้ย ใส่บั้งได้สิขึ้นนะ คุณทันน่ะ อุ้ย อย่าพาไปดิ โอ้ย โพดโพดว่าคนพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันขึ้นนะ เสียงสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย บ่ได้นึกว่าคนสิหลายปานนี้ ปีแรกแหกหมาน พัดว่าคนบักหลายหนึ่ง หากะเห็นหน้าอีจ่อย แต่แม่นมึงเลิศนะจ่อย มึงไปสิงอยู่ไส ฮะ พี่น้อง บ่เบิ่งดอกบั้งไฟ อีแม่
ไฟยังมาอีกแล้ว
แม่ บ่เบิ่งดอกบั้งไฟ สิเบิ่งผู้บ่าว ไผหล่อๆ แล้วก็สิซูมเอา ซูมเอา ป๊าด ตรงนี้ แม่ฉันนะเธอ
สูตรเพิ่นน่ะนะ
แต่ยังว่าไปเสริมก้นคือปลาเจ้ยงอนๆ ออกมาหน่อยหนึ่ง
ดากงอนนิดๆ อกฟูหน่อยๆ
จูดมาจูดห่างเดียว
ตามคิว บ่ เสียงประกาศอยู่ทางใดเดี๋ยวนี้ คือบ่เห็นได้ยิน โพดโพ อันถ้วยรางวัลบ่นี่ เขาจับเวลาเด้ฮะ
เขาพนันกันเด้ บั้งไฟสูง บั้งไฟ เห็นบ่ โอ้ เจ๋งๆ ของเขาขึ้นสูง
เอาให้แม่ใหญ่กินนำแหน่ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີອະຫຼໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂະໜາດງານແລກໄດ໋ນີ້ ປີແລກ. ບ້ານເຮົານີ້ເນາະ ຄົນລາວກໍມັກຄືກັນເນາະ ບຸນບັ້ງໄຟນີ້. ຈັກເຫັນໜ້າໃຜແດ່ເດີ ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບກໍຢ່າລືມຕື່ນເຈົ້າຂອງເດ້. ເຂົ້າມາເບິ່ງໃນຄລິບ ເພາະວ່າຕື່ນໂຕເອງ ເຫັນໂຕເອງຍ່າງອຶ້ງຍົງນີ້. ປາ ໂຕມືກ້ອງຫັ້ນນະ ນອນຕາກແດດນະ. ສວຍ ອີດາວໃສສະ? ແມ່ ຜູ້ບ່າວອີແມ່ໄປໃສລະ? ມັນເມືອບໍ່ນັ້ນນະ? ຄືບໍ່ໃຫ້ມັນກິນ? พี่น้อง พี่น้องทุกคนฮือฮามากตอนนี้ บั้งไฟกำลังจะตก เด้ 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 ตกแล้ว ทุกคนฮือฮา ทุกคนกำลังฮือฮา ມັນລົງຊ້າ.
ມັນຂຶ້ນສູງ.
ເອີ ມັນລົງຊ້າ.
ຈູດແຕ່ເຫິງ
ລົດແຫ່ຊິມາເປີດໃນນີ້ບໍ່ນີ້? ແທ້ໆ ພັດແບວໃຫຍ່ຂາວນີ້ບໍ່ ສະໜາມາເປັນໂຄສົກໃນງານນີ້ນະ. ຕຽມເຕັ້ນນີ້ແມ່ ລົດມາແລ້ວ.
ນີ້ນະ ລົດລຳໂພງ ລົດນີ້ກະ
ພ້ອມແລ້ວຫຼືຍັງ? ຖ້າບໍ່ພ້ອມ
ໂອ້ຍ
ແມ່ນບໍ່ນີ້ ບັ້ງນີ້ບໍ່?
ນີ້ເຂົາຊິຈູດນະ.
ຢືນເບິ່ງດີໆແດ່.
ใช่หรือไม่ เอา คอนเฟิร์มอีกทีหนึ่ง เสียดา
ມຶງເອົາມາແຕ່ໃສອີກນີ້ນະ?
โอเค คอนเฟิร์มได้เลย คณะกรรมการครับ จับเวลาได้
ກິນນະແມ່ ຫາຈອກມາ.
เสี่ยก้อนบ้านนายูงครับ โชคดีโชคหมานครับ โอเค สอง หนึ่ง ไป ไป เพื่อ
ປາໂທ.
บาดนี่ บายแก่ๆ มา มันจะเก่งๆ เนี่ยบาดนี่ อ้าว ไปส้นยอดนะครับ ไปส้นยอดเบิ่งก่อนนะครับ
ปาด
ไปลำยอดนะครับ โอ้ย ไปส้นยอดรุนแรงนะครับ ไหลเลยนะครับ เสียหายแล้ว
มันลงแล้ว ลอยแล้ว
โอ้ย น่าเสียดายนะครับ จังหวะที่เข้าถึงปลายทางแล้วนะครับ ไปส้นยอดอย่างรุนแรงนะครับ
ตรงเพราะว่าเจือดไปเลย
ทุกอย่างยังสมบูรณ์ครับ เดินเวลาต่อ ขึ้นไปสูงๆ แล้วไปตุ่มพี่ตุ่มน้อง ไปฟ้อนไปรำนะครับ
โอ้ย
มาบ่ต้องแล่น บั้งไฟบ่หลุดจากฐานบ่อันตรายนะครับ บ่ต้องแล่นครับ บั้งไฟบ่หลุดจากฐานบ่อันตรายครับ ให้พี่น้องนั่นค่อยๆ ถอยหลังแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ อย่าหันหลังแล่นอย่างเดียวเด้อ หันหลังแล่นอย่างเดียว แล้วก็บั้งไฟแสนบั้งนี้
เจ๊จะแม่นนิ่งเนาะ บ่มีติง สตันว่าไปบ่เป็น
แล่นเฮ็ดหยังบ่เข้าใจ
บั้งไฟบ้านใด อ๋อ
บั้งต่อไปก็เคลื่อนเลยครับ
ปาโตเข้าไปอยู่ในหั้นติเมื่อกี้นะ
ปลอดภัย 100% พี่น้องนะครับ
แล่นถอยหลังมันต่ำรถ
ฮะ
จับเวลานะครับ ใช่ครับ ถ้าบั้งไฟแตกคาฐานนะครับ บ่หลุดออกจากฐาน พี่น้องบ่ต้องหันหลังแล้วแล่นนะครับ ให้พี่น้องหันหน้ามาบั้งไฟแล้วค่อยถอยหลังออกครับ ถอยหลังค่อยๆ ถอยหลังแล้วแนมเบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหันหลังแล่นแล้ว บั้งไฟมันตามหลังมา ท่านจะมองบ่เห็นเลยนะ จะแนมบ่เห็นนะครับ
เจ้า
ถอยหลังออกมาครับ
เอา ขอบใจสำหรับคำแนะนำที่ดีเนาะ จากทางอนุกรรมการ
เย้
ฝ่ายจับเวลาเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเฮาจงครับ
แตกวุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้
หากมันเกิดบั้งไฟแตก บั้งไฟสุด หรือจังใดก็ตามแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ากรณีมันยังอยู่ในห้าง บ่ให้พี่น้องเฮาแล่น เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ ย้านว่าตำว่าโคมลูกหลานเหลนหลอน โอ้ย มันสิเป็นอันตรายพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแตกอยู่กลางหาว เฮาจะพิจารณาเอาตัวรอด
เบิ่งแหงนหน้าขึ้นฟ้า
แม่น แต่เบิ่งความปลอดภัยของเจ้าของ และก็คนข้างเคียงนำเติม
แล้วก็ข้อที่สำคัญ
มันบ่อยากต่อเนื่องกันปานใด เขาเจ้าว่าเด้
มันก็แม่นแล้ว ผู้เพิ่นเบิ่งในฮ่ม
โอ้ย ผมก็ฮ้อนคือกันได้ท่านนี่
หว่างผมบ่ทันได้ข้ามของมานี่ ผมขาวคือลูกเจ๊กนี่ ข้ามมาแล้ว โอ้ย แหล่บ่ปานแนวแหล่
เอา อดทนพยายามนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังได๋ล่ะ ดินฟ้าอากาศเฮาบ่สามารถ
ผู้ชมของเรานะฮะ
ตากแดดตากลมก็เพราะนมสองเต้า
แนวนั้นบ่ โอ้ยเนาะ
จนว่า
สำหรับดีเจเฮาก็มาฮอดจอดเถิง
คันไปฉีดฟิลเลอร์มานี่คือสิไหลบ่ให้เว้าเนาะ หน้าคือสิเบี้ยวเบิดเลยเด้
แม่น
สำหรับดีเจเนาะ
เออ คือสิย้วยลงเบิดแล้ว
100 เดซิเบลเนาะ มื้อนี้พร้อม
คุณแม่ห้ามวิ่งนะคุณแม่
เนาะ
เดี๋ยวอัน
ทีมงาน
เดี๋ยวคลอดก่อนกำหนด
ใส่หน้าฮ้านเลยเด้อพี่น้องเนาะ
เจ้า เมื่อคืนนี้ก็ฟังหมอลำซอดแจ้งโคโล
เดี๋ยวลูกแท้งคุณแม่
แต่ว่าแต่ละคนว่ามื้อแลงเป็นคืนที่ 2 ว่าซั่นเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนอรรถรสแน่ เป็นวงดนตรี เป็นคอนเสิร์ต
แม่น บั้งไฟจากอำนาจ
ขอให้ทีมงานเสี่ยหวยเสี่ยเล็กบ้านคำสว่างเมืองสองคอนจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
จวด
จี้เลยครับ จี้เลย จี้ไว้
อ๋อ
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
แตกเนาะ
อันนี้ถือว่าเป็นบั้งไฟตัดซากนะครับ ให้เวลาถึงพื้นนะครับ นี่หาง นี่หางครับผมนี่
โอ้ย อีหยังอีเนี่ยนะ โอ้ย ยาย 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 ถืกบ่ฮะ
ระวัง ระวังครับ เข้าเส้นเลยครับ เข้าเส้นเลย เข้าเส้นเลย
ถืกบ่ฮะ
เข้าเส้นด้วยนะครับ
โอ้ย สิหลีกกะบ่หลีกผู้ใหญ่นะก็ได้
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานเบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันเด้อ เซฟ เซฟ
มันฮ้อนได้
ปลอดภัย
เบิ่งเศษซากปลาสลอนนะครับ
ถืกอีหยังน่ะ
ผู้ใดมีลูกเด็กๆ มานำเด้อ
ยาย ยังลงมาเนี่ย
เอา เข้าร่มเด้อพี่น้องเด้อ เข้าร่มเด้อ
หลบเด้อ หลบเด้อ บ่ฮับเด้อ ลูกหลานเด้อ บ่ฮับเด้อ
อันนี้บ่เป็นหยังครับ อันนี้เบา
บ่ฮับเด้อ
อันนี้กาบกล้วยบ่เป็นหยังครับ บ่มีสิทธิ์
อ๋อ
<laughs>
ปลอดภัยเนาะพี่น้องครับ ปลอดภัยเนาะ เป็นห่วงเลย
เอา โอเคเนาะ เจ้าถิ่นเจ้าฐาน มเหสักหลักเมือง เจ้าปู่เจ้าตาเพิ่นดูแลเบิ่งแยงอยู่ดอก เพิ่นบ่ให้เป็นหยัง
มันตื่นเต้นโพดเลยได้งานนี่นะ <laughs> เนาะ มีแต่ให้ตื่นเต้น <laughs> เออ
สำหรับบั้งต่อไปเนาะ ที่ลำดับที่ 12 ค่ายบั้งไฟ
มีแต่ตื่นเต้นตลอด ตื่นตาตื่นใจ ตื่นแล่น ตื่นปบ
บั้งไฟเมื่อตะกี้ครับ เสี่ยหวยเสี่ยเล็กไปนะครับ 25 วินาที
โอ้ย ອ້າວ ຝົນບໍ່ນີ້? ຝົນຕົກ ແມ່ນບໍ່? ສາຍລົດ
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ
ປາ
ແຕ່ເຮົາຍັງບໍ່ເຫັນ ເຮົາຍັງ
ຂ້ອຍບໍ່ແນມເຫັນ ແລ້ວມັນມາໃກ້ແລ້ວຂ້ອຍ
ເປີດໄຟໄດ້ນະ
ເອົາ ໂອເຄ ສຳລັບບັ້ງໄຟທີ່ຈຸດໄປເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າໄດ້ສຳເລັດເວລາລົງ ໃນເວລາສູງສຸດຢູ່ທີ່ 25 ວິນາທີເນາະ ທາງອະນຸກຳມະການ
ບໍ່ຂາດເລີຍ.
ເຮົາຈະໄປຕໍ່ຢູ່ທີ່ບັ້ງທີ 12
ເລກລາວ
ຂອງຕາຕະລາງ
ບໍ່ໄດ້ຖືກມືແລ້ວບໍ່ ຄືຈັ່ງວ່າລາວປັດ
ໃນນາມຂອງທາງດ້ານຄ້າຍບັ້ງໄຟ
ອໍ
ນະຄອນບາງໄຊໃຫຍ່ ມັງກອນສະຫວັນ
ມັນຕົກລົງມາ
ຈາກມຸກດາຫານ ເພິ່ນວ່າພ້ອມແລ້ວເດີ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ເອົາ ຄັນວ່າພ້ອມແລ້ວກໍຂໍ
ຖືກອານໂລດແລ້ວນະ ຂາດໄປເລີຍ.
ນຳບັ້ງໄຟຂຶ້ນສູ່ຖານຈູດໂດຍດ່ວນ.
ເຂົາເຈົ້າວ່າງານນີ້ນະ ມີແຕ່ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນແລ່ນ.
ງານປີແລກ
ອຳນາດ
ບໍ່ແມ່ນຂອງເສຍໂຮຍ.
ແລ້ວກໍປະຊາສຳພັນຕື່ມສຳລັບບັ້ງໄຟຄ້າຍໃດ
ມາຖືກອັນ
ຄວາມພ້ອມແລ້ວ
ບໍ່ ລົດຈົນຂາດ.
ຂໍຄວາມກະລຸນາມາແຈ້ງກັບຄະນະກຳມະການເຮົາເດີ
6240 ຈັດໄປ
ເປັນຂະໜານຄູ່ກັນໄປເລີຍ.
ຈັດ
ຈູດພ້ອມກັນບໍ່ໄດ້ ຄະນະກຳມະການຈຳເວລາ
6240.
ມາແຈ້ງເຕືອນກັນແລ້ວກັນເນາະ ສຳລັບຄວາມພ້ອມ ສຳລັບຄວາມພ້ອມ
ເພື່ອຊັບສິນ ຫຼືວ່າເພື່ອຊີວິດຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ
ທີ່ມາໃນການໃນງານ
ໂດຍ ເພາະວ່າບັ້ງໄຟມັນອາດຈະບໍ່ໄປຕາມການກຳນົດຂອງເຮົາຄິດໄວ້ ມັນເປັນທາດແຕກ ມັນເປັນທາດລະເບີດພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ ມັນຊິລະເບີດຢູ່ໃນຖານຈູດ ຫຼືຊິລະເບີດຢູ່ກາງຫາວ ເຮົາກໍບໍ່ຊາບລ່ວງໜ້າໄດ້ເຈົ້າ.
ເອົາ ຂໍປະຊາສຳພັນຕື່ມ
ແມ່ນມັນໃສ່ອີກ
ສຳລັບປ້າຍທະບຽນລົດ ກຣ 8885 ສະຫວັນນະເຂດ ຟອດເຣນເຈີ ສີເທົາ ຍັບຍ້າຍຊ້າຍສອຍອອກຈາກເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ ເພິ່ນຈະຖອຍລົດອອກບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ສະຫວັນນະເຂດ ກຣ 8885 ຄືຊິແມ່ນຂອງເສຍສຳລານເນາະ ອັນນີ້ ອ້າວ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍເນາະ ປະກາດ ປະກາດຫາຄົນຫຼໍ່ເນາະ. ເອົາໃຫຍ່ມາເລີຍເດີເສຍເດີ ກຳລັງມ່ວນກັບບັ້ງໄຟລາວກໍໄດ້. ໂອ້ ມັນຄືມາອອກຍາມນີ້ເນາະບາດ. ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ບັ້ງໄຟທີ່ກຳລັງຂຶ້ນຖານຢູ່ ນະ ປັດຈຸບັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລໍລຸ້ນລໍເຊຍກັນຢູ່ ເປັນບັ້ງໄຟຈາກພີ່ນ້ອງທາງບາງໄຊໃຫຍ່ ໃນນາມຄ້າຍບັ້ງໄຟຈາກນະຄອນບາງໄຊໃຫຍ່ ມຸກດາຫານ ຫານ ໃສ່ໂຄ້ຍມາຈັກໜ່ອຍ ວ່າເປັນບັ້ງໄຟມາແຕ່ໄກພີ່ນ້ອງເນາະ ຂ້າມປາກອູຮູຂອງມາບໍ່ໄດ້ ຈັກເພິ່ນມາທາງຂົວບໍ່ ຫຼືມາທາງສະພານກໍບໍ່ຈັກ.
<laughs> ຫຼືຊິລອຍນ້ຳມາກໍບໍ່ຮູ້.
ໄດ້ ສຳລັບບັ້ງໄຟເນາະ ຂອງເສຍໂຫຍ ຫົງຄຳ ເຈ້ນາງ ໄດ້ມາຮອດຈອດເຖິງບໍ່ເນາະ? ຖ້າມາແລ້ວກໍມາສະເໜີອະນຸກຳມະການແດ່ເດີ ເພາະວ່າເລດໄປຕັ້ງແຕ່ບັ້ງທີ 2 ເນາະ.